เมื่อยก็เมื่อยครับพี่น้อง มื้อนี้เมื่อยอีหลีครับ ผมย่างเบิดซุหม่องเลยครับ โอ้โหย ดอกน้อยก็มีครับ ผมย่างเบิดซุหม่องเลย คำบ่ย่างผัด เพื่อมันออกพี่น้องเอ้ย ผมก็ได้ นอนอยู่เฮือนก็คิดฮอดแล้วบัดนี้ โอ้ย หมานแล้วนี่ แม่นบ่ได้นี่ ไป ขาวจนพูนครับผม พูน ลามลงไปข้างล่างเลยครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้รอบสองครับ ยามบ่ายเด้อครับพี่น้อง มาหาเห็ดยามบ่ายครับ ตาครับ มาเจอมื้อแรก ป๊าย บานเบิดพี่น้อง โอ้ ตัวนั้นเปื่อยเบิดบ่นั่น โอ้ ออกคักออกแน่ เอาได้บ่เห็นนั่น โอ้ บานเบิดเต็มเลยวะ
ไปทำเชื้อมันได้
มา มาเก็บมา บ่เอาแต่ขามัน เอาแต่อันนั้นมันเลย เอาเก็บใส่ถุงก็ได้ เก็บใส่ถุงนี่ก็ได้ ขามันก็เอาไปปิ้ง พี่น้อง โอ้ย ขาวเต็มเลยครับ จอดรถปุ๊บย่างมาพ้อรถครับพี่น้อง โอ้โห หลายกว่าหาครับ โอ้ย งามงามงาม สะออนเด้ สะออนแฮงครับ พี่ โอ้ย มาหมู่บ้านนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแต้ม เปื่อยถิ่มเป็น 10 เอาเลยสามแต้มนั่น กำลังสิออกใหม่เลย ป๊าด สะออนเด้ สะออนเด้ มา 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 อันนี้ พูน พี่น้อง เบิ่ง พี่ บาน บานเบิดครับ
บานจะแข็งนะ
เออ เอาโลด เออ เอาแต่นั้นมันแหละ เอาใส่นี่เลย เรียงเลย ยามบ่ายครับ สามแต้มมานี่ ออกมา ออกคักแน่ เอาบ่ เอาขี้ดินออกคักๆ โลดบาดนี่ นั่นละ ยามบ่ายครับพี่น้อง ยามบ่าย อยากไปลุ้นนำกันครับ อันนี้เด้อเฮ้ย โอ้ย ใหญ่แท้ มาฮอดเลย ทีแรกนี่คือสิคักเนาะ เจ็ดแต้ม เอ๊ะ ก็ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ย่างลงมารถก็ฮอด พ้อรถ โอ้ย
แต่ไข่แต่สิใหญ่ครับ
แม่นไข่นี่คือสิใหญ่วะ เฮามายามบ่าย เฮามามื้อเช้านี่ก็สิงามอยู่ดอกเนาะ ออกแต่มื้อวานนี่ เดี๋ยว สวนกันอยู่ หมู่แรก เอ้ย หมู่แรกแหกหมาน หมู่แรกเกือบเต็ม ดอกบานครับ แต่ภูนี่หอมขนาดนี้ครับพี่น้อง แกงกินมื้อวานนี่ โอ้ แซ่บคักครับพี่น้อง โอ้ย ข้างล่างนี่ แปดดอก แปดแต้ม
แหกปานนี้ได้ก็บ่เห็นเด้อ
บ่เห็นแล้ว
ดันดินขึ้นมาอยู่เด้อ อันนี้เป็นเสื้อเลยเด้นี่
ใส่ถุงพุ้นแล้ว โอ้ แข็งแท้ ยังล้างได้อยู่
ไปทำเชื้อได้
เฮาก็เฮ็ด งามงามครับพี่น้อง เอาพี่น้องนี่ มาลุ้นกันครับ หมู่แรกครับพี่น้อง มาแล้วครับมื้อนี้ แต้มแรกมาแล้ว เอาไปหานำกันอีกครับพี่น้อง ผมว่าสิหมานอยู่ดอก อ้าว ระโงกเหลืองครับบาดนี้ เฒ่าก็เอาเนาะครับ อันนี้เชื้อเนาะครับ เห็ดเชื้อ เอาได้อยู่บ่เฮ้ย อู้ เอาได้อยู่ โอ้ย มาเมื่อวานนี่เขามันมาเลาะนี่ได้การเลย เฮ้ย โอ้ สองอันนี้ก็ได้ มันเอาบ่ตูม ได้ปะ ใส่ตาเจ้าก็ได้ เจ้าให้ซื้ออัน อ่ะ แหกมันเนาะเจ้าน่ะ อุ้ย ดิ เอาตานี่ตาเหลืองครับ นี่ดอกแต้มเหลือง เอาซะก่อนเด้ เดี๋ยว เอาเบิดโลด เออ แม่น โอ้ย ออกจำออก ออกเทิงภู ออกจังซี่ อ๋อ มันโผล่ดินตัวน่ะ มันดันขี้หินเนาะ ออกแล้วมันเปลือก เออ เป็นเสื้อปีหน้า เอา ตายายตอกครับอันนี้ อ้าว หมานอีกเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ย ทิชชู่นำโชคครับ เห็นขาวๆ ย่างมาเบิ่งนี่ครับ เห็นขาวๆ ทิชชู่ ย่างมาเบิ่งพุ้นนะพี่น้อง
เปิดให้เบิ่ง
หัวตะโพเด้อครับนี่
บ่ทันได้ขึ้น
อันนี้ก็แม่นครับนี่
กำลังแตกๆ
ของเฮาก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่นเบิดทีบาดนี้ อยู่ข้างล่าง หม่องนี้ได้ ได้อยู่ดอกหม่องนี้ หลามหลายแต้มอยู่ครับ อยู่พุ้นอีกสองสาม หม่องนี้เด้อ หม่องนี้นำ โอ้ พี่น้อง เล็งมาก่อนเลยครับ พี่ โอ้ย พี่ พุ้นเหรอ เอาลึกๆ ลึกๆ มันสิคู่กันดอก พวกนี้ เดี๋ยวจะออกอีกดอก เอาพี้เลย ตัวน้อยเอาอยู่บ่ เอาตัวนั้นเอาอยู่บ่ ได้ขูดมันแล้ว คันบ่ขูดก็บ่เอาดอก เนาะ หม่องเก่า หม่องเก่าครับ เอา ลึกๆ เลย มันเลิกเด้ ภูนี่นั่น ถ้าบ่เลิกนะตัด นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะ ข้างล่างก็มีอีก
มันกำลังสิแตกอีกเด้นี่ ไข่มันเด้น่ะ กำลังสิขึ้นอีก
นั่นเห็น โอ้ นี่เด้นี่
ถมไปคือเก่า
โอ้ หม่องนี้เฮาเอาหลายเติบเนาะ หม่องนี้เฮาเอาหลาย หลายแต้มเติบนะมื้อนั้น พี่ปัด บ่แม่น ข่อยเตะ ข่อยเตะ เอานี่เลย นี่ ขวัดออก เออ ขวัดออกให้เบิดก่อน เออ เอา โอ้ย นี่เนี่ย อันนี้ยัน โอ้ย พี่ เห็นบ่ มันสิแตก ทางนี้มันสิบ่ออก โอ้ย สาม จะอ่อนเด้บ่ สาม เห็นบ่ ถ้าเฮางัดเลยนั่น ถ้าเฮาเคลียร์เลยมันก็สิบ่เห็นนั่น โอ้ย เฮาก็สิไปปาดตัวนั้นเนาะ โอ้ย งามคัก งามงามครับ ถมไว้คือเก่าเฮา ตัวใดบ่โผล่ก็บ่เอาละ ให้ไปออกเอามื้อหน้าครับ บ่ค่อยอยากเคลียร์ปานใด เอา มาลุ้นกันครับ มื้อนี้ก็ได้ คือเก่า ทั้งสองตาครับ เอามาสองตามื้อนี้ ไปหาต่อเฮา เอา พ้ออีกแล้วครับ ป๊าด อันนี้ งามแต่ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ เฮ้ย คือยาวแท้นะ เปิดอันนี้ เอา ใส่ตา ใส่ตา เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน
เบิ่งดอก
โอ้ย ฮ้อน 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 สั่นให้จักหน่อยครับ มันเมื่อย โอ้ย มาอยู่ มาอยู่ โอ้ งามงามครับ เอาลุ้นกันอีก น้อยๆ เด้นะ เออ แต่ว่าเอาบ่ได้นะ เอาได้สองนี่ละ โอ้ มันกินจนเหี่ยนเนาะ มันกินจนเหี่ยนมาแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย เอา บาดนี้ มาตรฐานแล้วนี่ ดึ ตัวนี้เอาไว้เป็นเชื้อเลยตัวนั้นเนาะ โอ้โห กิ้งกือกินแล้ว มันเจาะบางอย่างนี่ โอ้ย หมานอยู่ครับ เอาใส่เลยบาดนี้ พี่น้อง ใกล้เลย ใกล้เลย สามแต้มครับ โอ้ พี่ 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 บ่แม่นเฮ้ย ข้างหลังพุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามขนาดครับ พี่ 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 โอ้โห มาออกคักออกแน่บาดนี้ทางนี้ พี่น้องเอ้ย กำลังงามครับ งามงาม เอา พอครับพี่น้อง ลงมาแล้วครับมื้อนี้ ฮอดเฮือนแล้ว โอ้ย เมื่อยคักครับ เอา หมานอยู่ครับนี่ พอได้กินได้แกงครับ เห็ดระโงกเหลือง มีแต่ไข่ ขอบคุณ